บ้านใหม่ 15 ล้าน โตโน่ ภาคิน เดอะสตาร์ 6 ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าขัดห้องน้ำเยอรมันปลดหนี้ 18 ล้าน บ้านใหม่ 15 ล้าน โตโน่ ภาคินตั้งใกล้อยู่กับณิชา หวานใจนางเอกดังค่ะ ต้องบอกเลยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาค่ะสำหรับโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ตัวเขาเองทำงานมาแล้วสารพัดแล้วค่ะ จุดเปลี่ยนของเขาบอกว่าเกิดจากตอนที่เขาเนี่ยสูญเสียคุณพ่อตอนอายุ 9 ขวบทำให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีหนี้ถึง 18 ล้าน ขายทุกอย่างในชีวิตเพื่อใช้หนี้ธนาคารหนี้นอกระบบบ้าง ตอนนั้นครอบครัวเสียทุกอย่างนะ เสียบ้าน เสียความสุข เสียความอบอุ่น ตอนนั้นก็เริ่มคิดว่าจะทำยังไง กับสิ่งที่เสียไป โตโน่สัญญากับตัวเองว่า หากโตขึ้นจะต้องเอาความสุขกลับคืนมาเพื่อผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดคือคุณแม่ และตัวเขาเองก็ทำได้ค่ะ โดยตัวเขาเล่าฟังนะคะว่าโตโน่เองเดินทางไปทำงานที่ประเทศเยอรมัน ไปทำงานเสิร์ฟอาหาร ล้างจาน ขัดห้องน้ำ วันแรกที่ทำถึงกับพูดไม่ออกไม่ว่ากลิ่นหรือภาพที่เจอ โดยต้องใช้มือตักอ้วกในโถฉี่ ได้ค่าแรงวันละ 1,000 บาท จนในที่สุดเขาก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง จนมาถึงทุกวันนี้ อยู่นั่นตอนแบบ 3 เดือนเหมือน 3 ปีนะ แล้วเราเนี่ยไปในปีที่อากาศหนาวใน 50 ปีของเยอรมันเลย ไม่ต้องบอกว่ากว่าจะมีวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ